สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกาสำหรับเช้ามื้อนี้พี่น้องเป็นเช้าวันพุธ ที่สามสิบตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง อ่าพามาอยู่ ตลาดนัดโคกระบือพี่น้องทางอันบ้านกุดเรือคำ อำเภอวานร จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ อ่าพามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้องพามาสอบถามราคางัว ว่าราคางัวช่วงไหนเป็นเป็นจังไดพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้พี่น้องงัวบ่ค่อยหลายเด้อมื้อนี้งัวบางๆตาแหม แต่ก่อน งัวมันคือสิได้หลายอยู่แต่ว่ามื้อนี้บ่เห็นงัวหลายปานใด แต่ว่าก็ยังมีคือเก่าล่ะพี่น้องแต่ว่ามันบ่หนาคือแต่ก่อน หรือว่างัวมันเริ่มเบิดแล้วบ่พี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวพี่น้อง อ่า เป็นโรคระบาดเด้พี่น้องเออหลายหม่องหลายที่หลายพื้นที่อยู่เด้ ปากเท้าเปื่อยโรคระบาดระมัดระวังงัวควายพี่น้อง อ่าผู้ใดมีงัวมีควายก็ฉีดยา วัคซีนพี่น้องป้องกันปากเท้าเปื่อย หรือว่าในห้อยถ้ามีเห็นงัว ผิดปกติ ก็อย่าเข้ามาตลาดเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าถ้าเอาเข้ามาในตลาด ปศุสัตว์เพิ่น ถ้ามันเกิดการระบาดปศุสัตว์เพิ่นปิดนั่นเด้ปิดตลาดเด้ เพราะว่ามันช่วงนี้เป็นช่วงเฝ้าระวังพี่น้องเฝ้าระวังโรค โรคปากเท้าเปื่อยมีคู่ปีแล้วพี่น้องเป็นทุกปีแหละแล้วว่าจะเป็นหน่อยเป็นหลายมันอยู่ ขึ้นอยู่กับเฮาระมัดระวังถ้าเฮาป้องกันได้มันก็บ่เกิดพี่น้อง เกิดมันก็แต่ว่ามันก็บ่ขยายวงกว้างถ้าเฮาป้องกันซอยกัน อย่าปล่อยปละละเลยเด้อพี่น้องเด้อ เฝ้าระวังซอยกันมันเป็นโทษเป็นภัยเด้ ถ้าเฮาปล่อยมันระบาดแล้วโอ้ยราคางัวมันแฮงต่ำอยู่แล้วบ่แฮงสิตกต่ำไปหน้าเด้ทำเป็นโรคเป็นภัย ส่งออกบ่ได้เด้ถ้างัวเป็นโรคปากเท้าเปื่อยเขาบ่อยเคลื่อนสัตว์เคลื่อนย้ายสัตว์เด้ ระมัดระวังเอาพี่น้องอยู่บ้านก็ฉีดยาวัคซีนพี่น้องฉีดยาวัคซีน ปศุสัตว์เพิ่นไปฉีดให้ อ่าก็เป็นห่วงเป็นใยอยู่ อย่าพาว่ามันเกิดโรคช่วงนี้พี่น้องราคางัวมันยังบ่ทันได้ แข็งแล้วมันสิเฮ็ดให้ ราคามันตกต่ำลงไปอีก มาพี่น้องมาเบิ่งนำกันพี่น้องมาของพ่อใหญ่พูนเพิ่นนั่งอยู่คู่พุ่นนั่นดิ เศร้าสามเพิ่นว่า บักไล่เสือ
ของอันห้อยสำเร็จครับ
ว่า โอ้นี่เนาะ
ครับ
นางสองตัวพี่น้องแม่ลูกกับแม่นบ่
แม่ลูกกับแม่นครับ
โอ้แม่นางหน่อยพี่น้อง แม่สาวถือตัวจักบาทเลย
ผมเอิ้นคู่นี่แพ็คคู่อันสิบเก้าครับ
โอ้สิบเก้าพี่น้อง
แม่นครับ
หมื่นเก้าพัน เป็นแม่นางหน่อยเป็นงัวไทยเนาะงัวไทยพี่น้อง คู่นี่สิบเก้าเพิ่นว่าสองตัวนี่สิบเก้า อันแม่ลูกนี่เด้อสัน
แม่ลูกก็สิบเก้าห้าร้อยครับ
โอ้นี่แม่ลูกก็สิบเก้าหาร้อยคือกัน ลูกตัวแม่ลูกเถิกเนาะ
ลูกเพิกครับ
ลูกเถิก แม่มันได้ลูกจักตัวเหรอ
สองครับ
โอ้เป็นงัวลูกสองพี่น้องงัวลูกสอง แม่นี่สมอีกไปหึ
ก็บ่ฮู้คือกันครับผมก็บ่ได้อันนั้นครับ
ยังเนาะบ่ฮู้เนาะ แต่ว่าแม่นี่สิสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่หึ
ร้อยสามห้า
เพิ่นว่าความสูงนี่ร้อยสามห้าเพิ่นว่า ราคาสิบเก้าห้าร้อยเนาะ
ครับ
นี่พี่น้องเพิ่นว่า หมื่นเก้าพันห้าร้อยราคานี่ต่อรองได้
ครับ
ของห้อยสำเร็จเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สามหนึ่งแปด
สามหนึ่งแปด
สองสองหนึ่งสาม
สองสองหนึ่งสามเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจอยากได้ก็โทรเข้ามาสอบถามเบิ่งพี่น้อง ว่าเถอะ มันบ่เห็นเจ้าของเพิ่นแต่ว่าหันแดงสีจนเข้ม บ่เห็นเจ้าของผ่านไปนั่งเนาะ จักบาทแดงๆนี่ ฮะ
เอิ้นสิบห้า
เพิ่นว่าสิบห้าว่าซั่น เป็นแม่นางหน่อยพี่น้อง ตัวนี้ยังน้อยอยู่ตัวนั้นดิเล่นั่นดิ
อันนี้สิบสองค่ะ
โอ้อันนี้อันนี้สิบห้าอันนี้สิบสองเนาะ เป็นงัวแม่เนาะ
จ้ะ
งัวเล่ความสูงก็ร้อย เศร้าร้อยสิบอันนี้เด้สันนี่
อันนี้ก็สิบสองค่ะ
โอ้สิบสองหาคือกันพี่น้องงัวเล่ใส่หลายหมู่หนึ่งมาจากตัว โอ้อันนี้โอ้งัวน้อยใส่ใส่เดียวกันราคาเดียวกัน
อันนี้ก็ซ้ำกัน
นี่ก็สิบสองหาพี่น้องนี่บักเถิก สิบสองหาเป็นงัวเล่อันนี้แม่นบ่นี่ บ่แม่นเนาะมีแค่นี้ไปนี่เนาะ ห้าตัวนี่พี่น้อง สิบสองหาตัวนั้นสิบห้าบ่ติตัวแดงๆนั่น ราคานี่ยังต่อได้อีกเนาะ
ก็ได้
เบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
เก้าห้าสาม
เก้าห้าสาม
สามแปดเก้าเก้า
สามแปดเก้าเก้าด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้งัวหน่อยเลี้ยงก็โทรเข้ามาเลยพี่น้องนี่เอามาหกเอามาเก้าตัว
ขายหกยังเก้า
โอ้สิบห้าตัว เอาเอามาแต่ใส่มาหลายเถอะ
แล้วน้ำมันแม่นเบิดเลย
โอ้ผู้เดียว โอ้มาห่างรถ แม่บ่บ่อันนี้เล่นี่ก็ได้ ตัวจักบาทอะเล่นี่
ผู้นั้นห้องสามหมื่นห้าครับ
นี่บ่ โอ้อีดำ ดอทคอม น่ะบ่ นี่บ่เล่นี่บ่ โอ้นี่ นี่งัวเล่พี่น้องงัวเถิก งัวเล่ นี่ก็งัวเล่
ไปก็มาไปยังหมด
มันถือตัวจักบาทละนะเจ๊ห้อยเจ๊ ถือตัวจักบาทละนี่ เมื่อห่างรถจักบาทละนี่
นะครับ
ตัวจักบาทละนี่
ตัวละสิบเจ็ดห้าร้อยครับผม
นี่บ่ นี่บ่ตัวนึง
ครับตัวใหญ่ครับ
โอ้นี่ตัวใหญ่นี่พี่น้อง
ตัวใหญ่
เพิ่นว่าคู่นี่สามสิบห้าว่าซั่นนี่นี่เป็นงัวเล่นี่นี่
ตัวละสิบเจ็ดห้าร้อย
สิบเจ็ดห้าร้อยอันแม่นี่เด้ซั่น
ตัวแม่น่ะสามหมื่นครับคู่น่ะ
ใส่ โอ้นี่บ่ ตัวขาวดีเนาะ
ครับผม
นี่พี่น้องนี่
นี่คู่ขาวนี่ครับสามหมื่น
สามหมื่นเพิ่นว่าเล่เล่หลายได้มือนี่พี่น้องนี่ตัวนี้
ตัวนี้ครับตัวนี้
โอ้ ถึงตัวละสิบห้าเนาะสามหมื่นเนาะ อันบักในบีดบ่นี่
ตัวนี้ เออตัวนี้สิบสามครับ
โอ้สิบสาม อันนี้สามหมื่นเนาะคู่นี่เนาะ
คู่นี้สามหมื่น
นี่พี่น้องเป็นงัวเล่ทั้งเบิดเลยพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรมาหอยโหลดเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์สองหก
ศูนย์สองหก
แปดหนึ่งสามศูนย์
แปดหนึ่งสามศูนย์ด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรเข้ามา เป็นงัวเล่ได้หมดเลยงัวเล่หลายเด้ ดำดัดค่อม
พี่สามสิบเอ็ดพี่นี่ลูกแม่
เพิ่นว่าสามหมื่นเอ็ดเปอร์เซ็นต์ลูกแรกบ่
แล้วก็ขับบนบนเขาบ่มี
เนาะเขาว่ามีเบิ่งบอกเนาะ แม่มันนี่สูงร้อยสี่เด้เนาะฮอดเนาะ
ยันกายอยู่ครับ
กายร้อยสี่ลูกแม่ลูกแรกเพิ่น หรือลูกสอง ประมาณนี้เนาะบ่บ่เกินนี้เนาะ ราคาสามเท่าก็
สามสิบเอ็ดครับ
สามหมื่นเอ็ดพี่น้องราคาต่อรองได้นิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อครับเบอร์
ศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้า
แปดห้าหนึ่งหกครับ
แปดห้าหนึ่งหกด้วยพี่น้องเด้อนี่
มาอยู่นะครับบ้านบ้านเดือ
บ้านเดือบ้านเดือบ้านเดือพี่น้องเป็นงัวแม่ลูก หัวหล่น หัวบ่มีเขา ราคานี่ยังต่อรองได้พี่น้อง ผู้ใดสนใจแล้วก็โทรเข้ามาเลย โทรมาสอบถามมาต่อรองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออืม เอามาขายเวียดบ่ เวียดซื้อไปนี่
ฮะ
เวียด
บ่
เขาเจ้าห้องเจ้าบาทละซ้ำ
หก หกหมื่น
เวียด
หกหมื่น
หกหมื่น
แต่ว่าเจ้าจะขายหาหมื่นปลาย
เวียดให้เท่าไรแล้ว
เขาเจ้าว่าสนกันเลย
เอาบ่สนเลย
มันได้เจ้าของเอาถามเอา
โอ้
ขายเจ้าเจ้นี่
พ่อพันธุ์เนาะ
นี่
พ่อพันธุ์จักบาทละห้อยกัน จักบาทละ
ครับ
ราคามันจักบาท
เปิดไว้หาหมื่นครับลูกที่ไว้
โอ้ห้าหมื่นลูกซีไว้เนาะ
ครับผม
เฮ็ดพ่อพันธุ์ก็ได้เนาะ มันเสื่องเป็นหรือเปล่า
โอ้ยเป็นเก่งพ่อ
โอ้เสื่องเก่งผมเนาะ สูงเท่าไหร่ความสูง
มีสิบร้อยห้าสิบ
เพิ่นว่าร้อยห้าสิบเพิ่นเด้ไม่ได้ยักปีอายุเพิ่น
สามปีไป
สามปีไปลูกซีไว้พี่น้องเฮ็ดพ่อพันธุ์ได้ ราคาห้าหมื่น
ห้องไว้หาหมื่น
ราคาห้องห้าหมื่นต่อรองได้เนาะ ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อพ่อพันธุ์โทรมาหา ห้อยการเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าหกครับ
ศูนย์เก้าหก
เจ็ดหกเจ็ด
เจ็ดหกเจ็ด
หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งครับ
หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งพี่น้อง เป็นงัวพ่อพันธุ์ใหญ่ ราคาห้องหาหมื่นต่อรองเอาพี่น้องเป็นงัวไทยเนาะ ลูกแม่ตัวนี้เนาะ
ครับลูกแม่ตัวนี้แม่ตัวนั้น
เพิ่นว่า ฮะ
นี่แม่ตัวนั้น
ตัวนี้บ่โอ้ตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ครับแม่ตัวพุ่นแต่กับแม่ตัวนี้
โอ้ตัวนี้
ตัวนี้เย่ตัวนี้
อืม ตัวเทิกหน่อยได้สัน
เลิกลูกตัวนั้น
โอ้ตัวนี้แม่ตัวนี้บ่หรือแม่ตัวพุ่น
แม่ตัวนี้แม่ตัวพุ่นน้ำแม่ตัวนี้น้ำ
โอ้มันน้ำกัน เขาได้แม่อันสองอันโคแม่ลูกนี่
เปิดไปอันครบละ เก้าสามห้าร้อยครับ
ราคาเดียวกันบ่
ครับราคาเดียวกันครับ
โอ้พี่น้องราคาเดียวกันเลือกได้รถอยากได้ตัวใดก็สร้างนี่
ตัวหนึ่งลูกแม่ตัวหนึ่งลูก
ตัวหนึ่งลูกผู้ตัวหนึ่งลูกแม่ แม่เพิ่นนี่สิสูงร้อยเท่าไหร่
เป็น ร้อยยี่สิบ
เออเศร้าเศร้ากว่าแล้วเนาะ
ครับผม
แต่ว่าตัวนึงน่าจะสดกว่าตัวนี้หรือตัวนี้สดกว่า
อันนี้ลูกสองนี่ลูกตัวที่สองมัน
โอ้ตัวนี้ลูกสองตัวนี้ลูกแรกบ่
ครับตัวลูกแรกครับ
โอ้ราคาเศร้าสามหาร้อย
ครับผม
ราคาทอกันพี่น้องราคาต่อรองใด ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามด้วยพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งแปดศูนย์
หนึ่งแปดศูนย์
สี่เก้าหนึ่งศูนย์ครับ
สี่เก้าหนึ่งศูนย์เป็นแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อ ใครสนใจแล้วก็โทรเข้ามาโหลดแม่ลูก ตัวหนึ่งลูกผู้ตัวหนึ่งลูกเถิก แต่ว่าตัวนี้สินุ่มกว่าอยู่นี่ เลือกเอาพี่น้อง เนาะแม่ลูกที่
แม่ลูกบ่ป้า ขายละ
โอ้เพิ่นว่าแม่ลูกเพิ่นว่าขายสามสามกว่าว่าซั่น
โอ้มันเนาะ
เป็นงัวแม่ลูก
ขายขายมันมัน
หมานแต่เด็กเนาะ
จ้ามีแต่สุบันกับบ้านได้ขายอยู่
บ่ยังบ่หมานบ่ได้มาจากตัวแล้วเฮา
มาเบิ่งให้แน่ค่ะได้แม่กับลูก
ได้แม่ลูกมาเนาะ
จ้า
อืมลูกแม่ตัวละเนาะ
จ้าลูกแม่
ลูกแม่อย่างดี ลูกแรกบ่
บ่ค่ะลูกที่สอง
ลูกตัวที่สองเนาะ
จ้า
แม่เพิ่นนี่สิสูงร้อยเศร้าเท่าไหร่ ร้อยสามสิบบ่ เพิ่นว่าแม่นี่สูงร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้อง เป็นแม่ลูก ลูกแรกหรือลูกตัวที่สอง
ลูกที่สองค่ะ
ราคาเดี๋ยวบัดนี่
สองหมื่นเจ็ด
โอ้ราคาสองหมื่นเจ็ดพัน
ถ้าลูกมันนี่กับพ่องามงามแห้งค่ะ
เนาะ ราคาสองหมื่นเจ็ดพันเพิ่นว่าพี่น้อง ราคาต่อรองได้มาจากตัวเหรอ
เอามาแม่ลูกจ้ะบ่ได้เอามาหลายมีอยู่หันบ่ได้เอามามันมันบ่มันขึ้นรถยาก
เนาะมาแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ด
เก้าห้าสองสี่
เก้าห้าสองสี่พี่น้องผู้ใดสนใจ
เอาแต่ลูกอะขาย
เนาะเพิ่นว่าแยกลูกก็แยกแม่ก็แยกพี่น้อง ฮะ
หกเจ็ดร้อย
โอ้สิบหกเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องคนขาย ยังอีอีม่านนี่เนาะ
ตั้งใจแม่มัน
แม่ม่านพี่น้อง ได้จักเดือนได้จักหมื่นแล้วม่าน
เจ็ดเดือน
ม่านเจ็ดเดือน ราคาเท่าไหร่แม่ม่าน
สองหมื่นครับ
โอ้ราคาสองหมื่นเพิ่นว่าพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้เพิ่นขายแล้วสิบสิบหกหรือสิบเจ็ด
เนี่ย
เดี๋ยวแม่นี่แม่ม่าน
ตายแล้วเนื้อนั่น
เนาะตีเนื้อบ่ นี่พี่น้องไปไปคือรถส่งเพิ่น โอ้เนื้อบักลายหนึ่ง ยังแม่แม่ม่านนี่พี่น้องสองหมื่นเพิ่นว่า
ยังแม่มันละ
เนาะแม่แม่ลูกเนาะ ราคาสองหมื่นราคาต่อรองได้เนาะ เนาะ นี่พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ ต้องโทรมาสอบถามเพิ่นเอาพี่น้องเพิ่นไปแล้ว เป็นแม่ม่าน เพิ่นไปส่งงัวอยู่พี่น้องพูนราคาต่อรองเบอร์เขาเบอร์ได้ล่ะ ศูนย์แล้วก็
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ด
หนึ่งเก้าหกสอง
หนึ่งเก้าหกสองพี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามา ราคาสองหมื่นแม่ม่านอย่างดี ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบควายเวียดนามซื้อพี่น้อง เวียดนามเพิ่นมารับซื้อควายอยู่ทั้งคืน เพิ่นเหมาไว้คือกันแล้วควายก็ได้ เพิ่งควายทั้งงัวน่ะอันนี้งัว ควายก็มีงัวก็มีพี่น้อง เวียดนามได้งัวจักตัวมื้อนี้ เศร้าเดี๋ยวรถพ่วงมาแล้วมันบ่มีงัวงัวคือขายเบิดแต่เด็กแท้
มันซื้อมาได้ถูกเด้
โอ้ซื้อมาเถอะ
เออ
กำไรฮอดหมื่นบ่
บ่บ่บ่
กำไรจักพันสี่ห้าพันเนาะ
บ่ได้
บ่ กำไรตามห้าพัน
ได้พอได้ได้ค่าขนมข้าวต้ม
กำไรตามห้าพันมันก็
ค่ากับข้าวกับน้ำให้ลูกให้เมียไปสละ
บ่ ได้ยักตัวก็มา
ถึงว่ามาสองตัว
ขายได้แล้วเนาะ
เออ
อืมวันนี้โชคดีแล้วมันแล้ว อืม แม่สาว อืม
มันกับบูแพงเหลือ
นี่พี่น้อง
งวดตัวส้มหัวเดียว
แม่นางตัวไรจักบาทเราพ่อนานี่
เปิดไป สองหมื่นสองห้าร้อยครับ
สองตัวบ่
ตัวละครับ
โอ้
<laughs> อันงามงามครับ
โอ้ตัวละสองหมื่น
สองพันห้าร้อย
โอ้สองหมื่นสองพันห้าร้อยมันเป็นสองตัวเด้พี่น้องตัวเดียวดิ ตัวละตัวละ เป็นลูกผู้ใดฮะ หรือบ่มี
บ่รู้กันครับบ่ได้ถาม
บ่ฮู้เนาะบ่ได้ถามเนาะแต่ว่ามันทางงามเนาะ สองหมื่นสองเพิ่นว่าพี่น้อง สีแดงดี ราคาเดียวกัน นี่พี่น้องเพิ่นว่าราคาเดียวกันว่าซั่นสองหมื่นสอง ห้าร้อยอีกความสูงสูงเท่าไหร่ฮะ
ร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามเนาะ เพิ่นว่าร้อยสามสิบพี่น้อง ตัวตัวละสองหมื่นสองพันห้าร้อยอันนี้เดี๋ยวของเฮาบ่นี่
บัวครับ
บ่แม่นน้องเขามีสองตัวเลยเนาะ
ครับผม
เขาห้อยหยังเนาะ
ห้อยหนอมครับ
ห้อยหนอมเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
สี่เก้าสี่
สี่เก้าสี่
หนึ่งเก้าสองเก้าครับ
หนึ่งเก้าสองเก้าเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจ เป็นงัวเลี้ยงพี่น้องราคานี่ก็ยังต่อได้อีกอยู่ ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาต่อรองเอาพี่น้องเป็นงัวแดงงัวงาม นี่พี่น้อง อันงัวงามมันก็ราคามันก็ธรรมดาพี่น้อง เป็นหัวลุนเนาะเป็นงัวหัวลุนพี่น้อง บักเถิก งัวเนื้องัวเถิก พอพันก็ได้ไปเนื้อก็ได้แล้วแต่สิเฮ็ดเนาะ
ได้สอง
สูงเท่าไรความสูงเพิ่น
ประมาณร้อยสี่สิบห้า
เพิ่นว่าร้อยสี่สิบห้าพี่น้อง อายุก็สิบสองปีนี่เนาะ
ประมาณสองปี
ราคาเขาอยู่เท่าไหร่
เปิดไว้เศร้าหกหาร้อย
เปิด โอ้ราคาสองหมื่น หกพันห้าร้อยพี่น้องราคานี่ราคาห้องต่อรองไหนเนาะ มาจากตัวเหรอ
เอามาตัวเดียว
มาตัวเดียวนี่เนาะ ของห้อย
ครับครับ
ห้อยท็อปเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่ห้าหนึ่ง
สี่ห้าหนึ่ง
สองสี่สี่ศูนย์
สองสี่สี่ศูนย์ห้อยท็อปพี่น้อง เป็นงัวเถิกด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจแล้วก็ โทรเข้ามาสอบถามเอาพี่น้อง ว่าเถิก ละหางต้อม
ของผมนี่แหละครับ
โอ้แม่ลูกเนาะ
ไอ้มัน
โอ้ยบักไงยังไง แม่เล่ลูกแม่อย่างดี สูงร้อยสี่สิบกว่าพุ่นนี่เนาะ จักบาทละราคามัน
ผมซื้อสี่หมื่นสองพออยู่นี่
โอ้ซื้อมาสี่หมื่นสองแล้ว
แม่น
ไอ้สี่หมื่นห้าขาย
ไว้บนเรือเหรอ ได้ปานนั้น
ห้าร้อย ซื้อว่าสี่หมื่นสองพันพุ่น
ซื้อสี่หมื่นสองพันเหรอครับ
ราคา
งวดแขวงวดอันนี้นะเบิ่ง
ซื้อมา เนาะ
งวดแขวสี่กำลังสี่สี่
ว่าแขว แขวซีเนาะ
ครับ
แต่ว่าลูกแม่พี่น้อง
แม่
โอ้ยาวใหญ่ดีเนาะ ราคาสี่หมื่นสอง ราคาเพิ่นซื้อมาพี่น้อง ผู้ใด
สูงโมเมนร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเพิ่นติ
ร้อยห้าสิบแล้วไงมัน
ลูกจักตัวเหรอฮะ
โมเมนว่าลูกแรกนี่บอกปะ
เพิ่นว่างัวลูกแรกเด้ ท้ายสูงจนเทินแม่ท้ายมันสูงแห้งเถอะ
ก็เขียวสองเขียวสี่ไหม
เนาะ ทุนมันน่ะสี่หมื่นสองพันเนาะ
แม่น
มีกำไรละขาย
โอ้ยบนเหลือ
เบอร์ติดต่อเบอร์เฮาเบอร์ศูนย์เก้าสอง
น้ำอย่างเดียวศูนย์เก้าสองครับ เก้าแปดหนึ่ง
เก้าแปดหนึ่ง
หนึ่งสามสามหก
หนึ่งสามสามหกห่างต้อมห่างต้อมพี่น้องผู้ใดสนใจเลย
ครับผม
โทรเข้ามาเลยพี่น้องเด้อนี่ เป็นเล่พี่น้องสายคุณได้อยู่
คุณได้ครับ
ราคานี่ต่อเอาพี่น้องเพิ่นว่าราคาเนี่ยห้องอันบ่แม่นห้องนี่ราคาต้นทุนมันสี่หมื่นสอง
งาม แข้งขาดีไล่
มีให้ มีแต่ให้กำไรมาโลดเด้พี่น้องเพิ่นยังสิขายให้ งัวเลี้ยง
ลูกมันก็นั่งนา
แม่ก็ม่านล่ะ
ครับครับ
โอ้แม่ม่านล่ะเพิ่นว่าพี่น้องลูกแรกบ่
ลูกสอง
โอ้เป็นงัวลูกตัวที่สองแล้ว
ที่สองเนี่ย
นี่ลูกแม่บ่นี่
ลูกแม่
ครับ
โอ้แม่อย่างดีแม่ก็แม่เนาะ แม่ม่านทองอิงเลียงอยู่พี่น้อง ความสูงก็ประมาณร้อย สามสิบแปด สี่ลบ นี่พี่น้อง มาข้างนี้ ระวังเฮ้ยด่านที่บ่น่ะมันหยันไม่คือยังนี่
โอ้มัน
ขนาดนี้มันยังหยันอยู่
เตะเตะมือกองไปยังคือบ่ตายมือกองมันสิเตะนี่
ขนาด เนาะ ขนาด
ห่ำเนาะถ้าตายเลยทำมัน
ขนาด ขนาดนี้
อันท้ายบาท มันช่วงมันเตะมา
โอ้ยเนาะอุด
คือสิโหด
อุตส่าห์อุตส่าห์ลบยังถือกอยู่
เตะก็เตะมือกล้องวันนี้
โอ้ยงัวหน่อยมันนั่นดี
มวยยังถือ
เท่าเท่าใดราคามัน
มันเปิดหกพัน
หกพัน
เท่าใดเศร้าบ่หรือยังโอ้สามสาม
หลักสามครับ
หลักสามมันไม่หลักเศร้าด้วยสามหมื่นหกแต่ว่าลูกมันสนดีดีดิ นี่ลูกแม่ ราคาเปิดไว้นั่นสามหมื่นหกพันราคานี่ต่อได้เนาะ ของคุณพ่อยังเหรอ เบอร์ติดต่อเขามีบ่เนาะ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดแปดศูนย์
เจ็ดแปดศูนย์
หกสี่สองหก
หกสี่สองหกพี่น้องผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงก็โทรเขามาพี่น้อง เป็นแม่ลูกแม่ก็มาหน่อยอีกเด้อพี่น้องจะเลี้ยงอยู่ เป็นเป็นเป็นงัวเลี้ยงพี่น้อง สายเลี้ยงเลยล่ะ เนื้อหนังก็ดีราคาก็ต่อเอาด้วยพี่น้องเด้อ เก้าร้อยบาทหมื่นเก้าซ้ำซ้ำ
เก้าพันเก้าร้อยนี่
พันหมื่นเก้าพันเก้าร้อยนี่เนาะ บักไล่เสือนี่เวียดนามเอาแล้ว นี่พี่น้องเบิ่งเอาโลดราคาหมื่นเก้าเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเวียดนามซื้อ ตัวละหมื่นสองพัน อืม เป็นว่าตัวนี้แม่โบดตัวเนาะ ออกโบดบ่ออกโบด นี่พี่น้อง เป็นแม่นางความสูงก็สิประมาณร้อย ร้อยสามฮอดบ่
บวกลบครับ
นี่เนาะ เป็นว่าร้อยสามบวกลดราคาสิบสองบ่ติ หมื่นสองพัน สองตัวนี่สองหมื่นสี่ นี่พี่น้อง เป็นแม่นางหน่อย แม่นางหน่อยราคาต่อรองได้เนาะ เบอร์ติดต่อเขาเบอร์ได้เนาะ ศูนย์ยังเนาะ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เก้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้า
แปดสองเจ็ดสี่
แปดสองเจ็ดสี่เบอร์ติดต่อด้วยพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาโหลดห้อยพ้นเซกาเพิ่นว่าผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเบิ่งเอาพี่น้อง นี่อุ้ยสวยเกือบข้างกระไต ห้อยเวียดนามมาซื้อทั้งนี้พี่น้อง โอ้สนดีไปเนาะจริงอยู่ บ่ได้เอาหกรถบ่ได้เอารถพ่วงมา มันคือสิเบิดละบัดนี้
จากเขื่อน
เนาะแล่นสองเที่ยวพุ่นแล้ว ห้อยเวียดนามบ่ได้เอารถหกล้อบ่ได้เอารถพ่วงมา
ไม่ได้ครับเจ้าของมัน เจ้าของมันเดี๋ยว
พระเจ้า เอาขึ้นรถแต่รถผันยังรถผันบ่แม่นรถโอ้ยมันถีบสองเดียวเลยนะ เข้าไปใกล้ๆรถ
เสาพี่ได้ดิ
อันนั้นหมื่นหมื่นหมื่นเก้าหมื่นเก้าเก้าร้อยตัวนั้นมันซื้อ
ซื้อใส่กันสามตัว
เวียดนามซื้อแต่ว่าบ่ได้เอารถหกบ่ได้เอารถสิบล้อรถพ่วงมา สนเจงอีเด้อเล่นสนดีดีดิ จะยักตัวแล้วเวียดนามมือนี้ เวียดนามเริ่มกลับมาซื้องัวอีกแล้วพี่น้อง แต่ว่างัวก็หลายอยู่หมดนี่เวียดนามก็ซื้อหลายตัวอยู่หนึ่งสองสาม เก้าตัว มันน่าจะยัดได้เก้าตัวขั้นนี้ บ่บดแล้วนี่อีเล่อยู่นี่พี่น้อง คนจูงมาเพิ่นก็มีอยู่ มื้อนี้ มื้อนี้เพิ่งเวียดนามเป็นพระเอกเวียดนามซื้อหลายกว่าหมู่ สายเลี้ยงบ่มีมีพี่น้องมื้อนี้แต่เวียดนามคันบ่มีเวียดนามซื้อแล้วเรียบร้อยเลยตลาดมื้อนี้อะไรซ้ำนี่
ว่าเพิ่นว่าห้าพัน
เฮ้อห้าพัน
ว่าว่าไว้
โอ้เพิ่นว่าไว้ห้าพันมาพี่น้อง
ต่อลง
เป็นงัวเล่ ราคาเพิ่นว่าห้าพันมาซั่น
ใกล้แล้วล่ะ
โอ้
ใกล้สิได้แล้ว
ใกล้สิได้แล้วกำลังต่อกันอยู่ เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ ห้องไว้ห้าพัน
ต่อกันขาย
แม่ลูกเจ้าว่าเจ้าของอยู่ไสเจ้าของบ่อยู่คือเก่า พี่น้องงัวเหล่มันก็ม่านทองอยู่ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ เจ้าของเพิ่นไปไสดอก เพราะเจ้าขายกันละไปเลย อ้วนก็อ้วน เป็นงัวเหล่แต่ว่าแนมหาเจ้าของอยู่ บ่เห็นเจ้าของ โอ้อีสิบสาม สิบสามเพิ่นว่า นี่พี่น้อง บักเทิกยังบ่เห็นเจ้าของอยู่ คือดีแท้ซื้องัวได้เหล่าพร้อม แม่ลูกจักบาทละซื้อ
หมื่นสอง
โอ้หมื่นสองแถมเหล่าพร้อม นี่พี่น้องแม่ลูก
หมื่นสองแถมเราขวดนึง
โอ้มาซื้องัวได้เหล่าด้วยพี่น้องผู้ใดอยากกินเหล้ามาซื้องัวเนาะ นี่พี่น้องนี่เพิ่นว่าผู้ใดอยากกินเหล้าเรามาซื้องัวโลด อืมบ่ได้ซื้อซื้อแล้วเพิ่นก็ได้ทั้งงัวได้ทั้งเหล้าเพิ่นแถมเหล้าพร้อมเวียดซื้อไว้นี่เห็นบ่รถคันใหม่จ้างมาอีกแล้วนี่ บ่ได้ใส่รถใหญ่ใส่รถน้อย อ้วนๆจังสีเวียดมัก ตลาดกุดเรือคำ พุ่นเขาเจ้ากำลังหุ่มสีกเวียดอยู่พุ่นรับเงิน เวียดซอยมื้อนี้เวียดว่าซอยเรียบร้อยตลาด มีมีเวียดเป็นพระเอกซื้อ คนไทยยืนเบิ่งเวียดซื้อขาเอาเงินเวียดอย่างเดียวของห้อยไผ่พี่น้อง เป็น งัวแม่ลูกเนาะ เป็นลูกผู้งัวไทย งัวไทยพี่น้อง แม่เพิ่นนี่ก็สิความสูงร้อย สิบไปเศร้าเนาะ ลูกตัวแรกบ่
ลูกตัวลูกตัวที่สองครับ
เป็นว่าลูกตัวที่สองว่าซั่น นี่พี่น้อง เป็นแม่ลูก แต่ว่าลูกเป็นลูกเถิก ราคาเปิดไว้เท่าใด หมื่นหกพันได้พี่น้องนี่ เป็นแม่ลูกราคาหมื่นหกพันราคาต่อรองได้เนาะ แล้วอีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นงัวงัวเถิกเนาะ งัวเถิกหน่อยพี่น้อง ความสูงก็สิประมาณร้อยเศร้านี่แหละ ราคาอยู่แปดพันห้าร้อยเนาะ ราคานี่ยังต่อได้ อันเล่นแม่นบ่บ่แม่นเนาะ งัวเขามีแค่นี้เนาะของหอยไผ่ทางวานอนพี่น้องเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ห้าสามห้า
ห้าสามห้า
เก้าแปดเก้าสอง
เก้าแปดเก้าสองด้วยพี่น้องเด้อหอยไผ่ทางวานอนพี่น้อง
ฝากเลยนะครับเด้อ